สดต้มโจ๊กฮ้อนๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่อ้วนพากินพาแซ่บคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพามา สดต้มโจ๊กฮ้อนๆเนาะจ้ามามามาสดนำแม่อ้วนจ้า ต้มโจ๊กใส่ไข่ใส่หมูแล้วก็ใส่หมูยอ ใส่ขิงแซ่บๆนำกันจ้า อืม ใส่หมูบดด้วย สดฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง อืม อืม ใส่ขิง อืม ใส่ไข่ อืม ขิงได้จ้ะเนี่ยหอยตกต้นนึง อืม หมูสับ หมูบด บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนพี่น้อง <laughs> บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนสิได้ยินเสียงอัน อันเด็กน้อยนักเรียนตีกลองเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าก็มีการสวดมนต์เข้าแถวจะต้องได้ยินเป็นธรรมดา แม่อ้วนก็เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มานั่งกินต้มโจ๊กเนาะจ้ะ ต้มโจ๊กอันใส่ไข่แล้วก็ใส่อัน หมูยอเนาะจ้ะแล้วก็ ขิง แซ่บแซ่บพี่น้องหอมห่วยๆ อืม อืม <laughs> อยู่ใกล้โรงเรียนนั่น ขามแก่นพี่น้อง ถ้ามาจากในเมืองเนาะ ถ้าสิมาร้านเจริญกรขอนแก่น มาทางในเมือง ขับมาทางตลาดจอมพลมาบ้านดอนเนาะจ้ะพี่น้อง ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิมาพ้อค่ายศรีพัชรินทร์เนาะจ้ะแล้วก็เลียบค่ายศรีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็สิมีแยกอยู่ตรง เอ่อโค้งจ้ะ บ่บ่ให้เลี้ยวไป ทางนั่นเด้อพี่น้องให้ตรงมาจ้ะให้ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็สิมาพ้อวัดป่ารัตนมงคลเนาะจ้ะ แล้วก็มาพ้อโรงเรียนขามแก่น แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ประมาณสามสิบเมตรเนาะจ้ะก็สิมาฮอดร้านเจริญกรขอนแก่นถ้าท่านใดอยากมาซ่อมรถพี่น้อง ซ่อมรถเกี่ยวกับพวกกลอนประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิด นอกจากกระจกมองข้างบ่พับบ่กาง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ฮะบ่สุภาพ กะ รถท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกลอนประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิด โทรสอบถามช่างนุนก็ได้จ้ะช่างนุนร้านเจริญกรขอนแก่นพ่อบ้านของแม่อ้วนนี่ล่ะพี่น้อง กับเบอร์โทรแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่งเนาะจ้ะ ถ้ารถท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกลอนประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิดกระจกกดบ่ขึ้นบ่ลงแล้วก็ อ่า กระจกมองข้างบ่พับบ่กางลืมกุญแจในรถ ปิดประตูรถยากเนาะจ้ะกลอนฝาท้ายรถตู้ ประตูกลางรถตู้เนาะจ้ะถ้ายากถ้าฝืดก็โทรสอบถามเราได้เด้อพี่น้องเด้อหรือบ่ซั่นก็ขับมาตามพิกัดได้เนาะจ้ะร้านเจริญกรขอนแก่นจ้ะพี่น้อง <laughs> เสียงอันเด็กน้อยนักเรียน <laughs> เคาะอัน อันตีกลอง อืม ม่วนดีเด้พี่น้อง ร้านก็บ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องร้าน ก็ ถ้ารถลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็ อันพอสิหาอะไรให้ได้อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเราเป็นช่าง เฉพาะทาง เราเป็นช่างจะเลอะเอ่อซ่อมกลอนประตูกระจกไฟฟ้านะจ๊ะ ก็มาโดนพอสมควร สวิตช์กระจกไฟฟ้ากดบ่ขึ้นลงบ่ลงเนาะจ้ะก็เป็นงานของเราจ้ะเป็นงานเฉพาะทาง เราบ่ได้เฮ็ดอ่าหลายอย่างเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดเครื่องบ่ได้เฮ็ดอัน ประดับยนต์เนาะจ้ะเราเฮ็ดเฉพาะกลอนประตูกระจกไฟฟ้ารถยนต์เนาะจ้ะ กระจกอัน มองข้างบ่พับบ่กางเนาะจ้ะมีอะไรซ่อมได้ กลอนประตูคือกันจ้ะถ้าปิดยากเปิดยากก็มีอะไรเปลี่ยนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเปลี่ยนหรือว่า อ่า ซ่อมก็ได้เนาะจ้ะถ้าท่านใดมักซ่อมก็ซ่อมเนาะจ้ะประหยัด เงินในกระเป๋าอีกเนาะจ้ะ ประหยัดเงินในกระเป๋า หรือว่า สลิง สลิงกระจกเนาะจ้ะเวลาเรากด กดสวิตช์กระจกบ่ขึ้น ขึ้นแล้วกดแล้วมันบ่ลงเนาะจ้ะก็ แวะมาหาเราได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะ บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะโทรสอบถามเราได้ เบอร์โทรเราก็ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่งละจ้ะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าแม่อ้วนสิ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะเวลาเรา อ่าเวลาลูกค้ามาซ่อมรถเนาะจ้ะเราต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนเราจะค่อยรีวิวได้ จ้ะพี่น้องถ้าลูกค้าท่านใดเพิ่นบ่ให้เรารีวิว เราก็ บ่มีสิทธิ์ไปถ่ายของเพิ่นเนาะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าแม่อ้วนสิ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แม่อ้วน พากินพาแซ่บตลอดมาเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆมื้อนี้แม่อ้วนก็มีต้มโจ๊กนั่นแหละจ้ะต้มโจ๊กใส่ไข่ใส่หมูสับสู่พ่อแม่พี่น้องกิน เนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะที่แวะมาเป็น กำลังใจให้แม่อ้วนเนาะจ้ะมื้อมื้อนึงแม่อ้วนก็สิถ่าย ชีวิตประจำวันของแม่อ้วนให้เบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้องอย่าเฟิ่มเบียแม่อ้วนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เขามารับชม ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะมักกะไลถือใจก็แชร์แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้ะเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย